สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม My Hero Ultra Impact นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กันกับตัวละครที่มีชื่อว่ามิริโอโทกะตะนะครับ หรือว่าตัวของมิริโอธาตุแสงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย skill เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงนี้กันก่อน โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของมิริโอธาตุหัวใจนะครับ หรือว่าผมขอเรียกว่าเป็นธาตุแสงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ตัวของมิริโอกันนะครับ ว่าเขาทำอะไรกันได้บ้างนะ ท่าแรกนะครับ ตัวของท่าไม้ตายของมิริโอเนี่ยก็คือสร้างความเสียหาย 600%นะครับ 1 เป้าหมาย แล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรูลงเนี่ย 20%นะครับ เป็นเวลา 3 turn แล้วก็ตัวของมิริโอเองเนี่ยเขาจะได้รับ buff หลบด้วยนะครับ 1 ครั้งนะครับ อันนี้คือท่าไม้ตายของมิริโอนะ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดู action skill นะครับ ท่านี้ก็คือสร้างความเสียหาย 350%นะครับ 1 เป้าหมายเหมือนกัน แล้วก็มีโอกาสต่ำนะครับ ที่ตัวของศัตรูเนี่ยจะติดสถานะมึนงงนะครับ เป็นเวลา 2 turn แล้วก็ถ้าหากว่าเราใช้ตัวของ Chain Combo ก็คือการกด combo ในการใช้ skill ในเกมนะครับสำเร็จเนี่ย ตัวของท่านี้เนี่ยเขาจะทำการลดพลังโจมตีศัตรูลงด้วยนะครับ 25% เป็นเวลา 3 turn นะครับ แล้วก็ skill นี้เนี่ย cooldown 4 turn นะครับ skill ถัดมานะครับ skill นี้เลยก็คือโจมตี 325% 1 เป้าหมายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวของมิริโอเนี่ยจะทำการยั่วยุศัตรูนะครับเป็นเวลา 2 turn พร้อมกับมอบ buff หลบให้กับตัวของมิริโอ2ครั้งด้วยนะครับ อันนี้ cooldown 5 turn นะครับ ถัดมานะครับเป็น auto skill นะครับ ก็คือเมื่อตัวของมิริโอเนี่ยเลือด 50% หรือว่าต่ำกว่า 50% นะครับ ตัวของเขาเนี่ยจะได้รับ buff หลบ 1 ครั้งนะครับใช้ได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวของพลังโจมตี skill เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 55% เป็นเวลา 3 turn ก็คือ auto skill ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้เลยเมื่อตัวของ buff หลบของมิริโอทำงานเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยจะได้รับ buff critical เพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าตัวละครของมิริโอเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ได้รับ buff หลบเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีการลดพลังโจมตีศัตรูด้วยนะ ซึ่งถามว่าตัวของมิริโอเนี่ยเหมาะกับที่ไหนนะครับ ผมก็คิดว่าเขาน่าจะไปได้แทบทุกที่นะครับ แต่ว่าถ้าไป PVE เนี่ยก็อาจจะไม่เก่งเท่ากับพวกที่เขามี skill ในการเคลียร์มอนนะครับ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยถ้าลงอย่างตีบอสอะไรเงี้ยถือว่าเก่งนะครับ แล้วก็ PVP ด้วย เดี๋ยวผมมาทดสอบ skill ตัวของมิริโอให้ดูก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวเราลองตี USJ กันนิดนึงนะครับ ไปดู skill เขาคร่าวๆกันก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ตีไปไกลมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ skill ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลง PVP กันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอกด ตัวของไอ้นี้ให้ช้าๆลงหน่อยนะครับ จะได้ดู
私たち強いんだよ。
บัฟตัวของเขาทันนะครับ ไปเลยเอาเป็นแบบนี้นะ
チャージ満タン、出力30。
ผมไม่ค่อยชินแบบกดที่เป็น ระดับ2เท่าไหร่นะครับ เพราะปกติผมกดที่เป็นระดับ3นะ สังเกตดูว่าพอเราใช้ skill เมื่อกี้ไปปุ๊บนะครับ ตัวของบอสเนี่ยจะโดนลดการ โดนลดพลังโจมตีลงทันทีเลยนะครับ และเดี๋ยวเรามาใช้ skill ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill นี้เป็น skill สุดท้ายนะครับ เพื่อจะได้เห็นชัดๆนะ
辛い？これは辛い？
กดพลาด <laughs> สังเกตดูว่าพอต่อยไปเมื่อกี้ปุ๊บเนี่ย ตัวของมิโลเองเขาจะได้รับ buff ที่เป็นหลบหลีกเพิ่มมาด้วยนะครับ เมื่อกี้เนี่ย ทีนี้พอเราใช้ตัวของ ulti นะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ พอผมใช้ ulti ปุ๊บ ตัวของมิโลเนี่ยเขาจะได้รับ buff ที่เป็นหลบ แล้วก็เขาจะเพิ่ม critical ให้กับตัวเองด้วยนะครับ เห็นไหมเขาจะเพิ่ม critical ขึ้นด้วย ก็คือเมื่อ buff หลบทำงานในที่นี้คือเมื่อตัวของมิริโอได้รับ buff หลบนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาหลบได้แล้วเขาจะเพิ่ม cri นะ ก็คือเมื่อตัวเขาได้รับ buff ที่เป็นการหลบหลีกเนี่ยเขาจะเพิ่มอัตรา critical เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ skill เดี๋ยวเราไปลองตัวของ PVP กันนะครับว่ามันจะ พอไปไหวไหมนะครับ ซึ่งที่ผมก็ยังต้องบอกก่อนนะครับว่าผมก็ยังไม่ค่อยได้ลง PVP เยอะนะครับ ยังไม่ได้ปั้นไปไกลขนาดนั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าพอไหวไหมนะครับ เป็นทีมนี้แล้วกันนะครับ โอเคประมาณนี้นะ ไปเลย เดี๋ยวผมจะขอลง PVP ให้ดูสัก 2-3 รอบแล้วกันนะครับ
どうして暴れるの？
โอ้นี่ทีมไวไลน์เลยนะ เดี๋ยวผมจะขอจัดการตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราดึงเข้ามาให้เขาตีเรานะครับ
チャージ満タン、出力30。
เดี๋ยวเราดึง All for One มาตีเราก่อนนะ
もう大丈夫。僕が面白い組み合わせだろう。
โอเค เดี๋ยวอัดท่าไม่ตายไปเลยแล้วกัน ไม่สิ อ่ะ เดี๋ยวอัดท่าไม่ตายไปเลยนะครับ
もう大丈夫。この組み合わせはどうかな。
ฟาดมา นี้ติดมึนงงนะครับ แต่ว่าตัว All for One เนี่ยน่าจะไม่รอดแล้วนะ
誤算だった。
โอ้โห นี่เขาแบบฟูลไวไลท์เลยนะครับทีมนี้ ผมอยากเล่นทีมไวไลท์มากเลยนะ แต่ผมรีไม่ได้ <laughs> โอเค ไหนๆก็อย่างนี้แล้ว ไอ้ตัวนี้ถ้าไม่ตายเนี่ย จะเป็นปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจัดการตัวนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าเราตี Overhaul ไม่ตายเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเด้งเลือดขึ้นมาให้เต็มเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย เนจิเร่เราเหลืองแล้ว เผาไป พอเราอันตีปุ๊บ ตัวมิลิโอเห็นไหม เขาได้รับบัฟหลบมาแล้ว
私知ってるよ。
อ้าว โอ้ แล้วไปอันตีใส่ไอ้ตัวนี้
悔しい。私の出番だね。
โอเค อุรารากะเรามาแล้วครับ จริงๆ ถ้าจะเล่นพวกมิลิโอเนี่ย ถ้ามีตัวของฮอกเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ เอาใครก่อนล่ะทีเนี้ย เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน บัฟหลบไปนะครับ 1ทีเรียบร้อย โทโดเราไปแล้ว
私にお任せを。
เคาน์เตอร์ไป โอเค เดี๋ยวเราลดความเร็วโจมตีเขาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมดึงอีกรอบนึงนะ
これならどうですか？
นี่ 1ที เราดึงเขามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาตีเราทีนี้ ทีนี้มันจะเหลือแต่โอเวอร์ฮอลตัวเดียวละ อันนี้ก็ง่ายแล้วนะ เดี๋ยวเราไม่ลดพลังโจมตีเขาแล้วกัน เดี๋ยวเราขอตีธรรมดาให้เขาตายเลยแล้วกัน ทีนี้โอเค ฮิวหน่อยไอ้ผมกดพลาดหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> ไม่พลาดนะ นี่ติดมึนงงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จบเลย เห็นไหมว่าตัวของมิโลเราเนี่ยเลือดแทบไม่ลดเลยนะเพราะเขาไม่ตีมันไปตีตัวอื่นแทน อาจจะเป็นเพราะว่ามันแพ้ธาตุกันด้วยนะครับตัวของ AI มันเลยไปตี ที่เป็นตัวที่เป็นธาตุพืชของเราหมดเลยอะสีเขียวอะ เดี๋ยวขอลองอีกทีมนะครับอันนี้จะเป็นทีมไฟเนาะ โอ้ไหวไหมเนี่ยทีมไฟ หมายถึงเราอะไหวไหมเราลองเอาทีมนี้แล้วกัน โอเคนะ รอบนะครับ รอบนี้ผมขอกดแบบเร็วๆนิดนึงนะครับเพื่อความเร็ว ในเผื่อเพื่อนๆดูแล้วรู้สึกว่ามันช้าไปนะครับ แต่ผมขอเร่งความเร็วขึ้นนิดนึงนะ โอ้โหทีมนี้ ตายยากหมดเลยนะเนจิเร่ก็ไม่ตายนะครับ turn แรกเพราะเขามี skill นี้อยู่อ่ะขอลดพลังไปก่อนแล้วกันนะครับ หลบไปหนึ่งที เฮ้ยกดผิดโอ้โห ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ ผมชอบไปกด ไอ้นี่พร้อมกันตลอดเลย ลดพลังโจมตีไปก่อน อันตีเรามาแล้วแล้วก็ ใส่ไปให้หมดเลย จะตายแล้วนะครับโทโดโรกิ แตกหนึ่ง
私知ってるよ。
โอเคเดี๋ยวขอฮิวก่อนนะ ตีใครดีอะโทโดแล้วกันนะครับ
私の出番だね。辛い？これは辛い？
เดี๋ยวผมขอบัฟหลบหลีกให้เพื่อนก่อนนะครับ
怪我してない？
โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราดึงอีกรอบนะครับ เอากดมิด ดึงเรียบร้อย ยังไม่ใช้นะครับ skill นี้ เดี๋ยวเรารอ cooldown เพื่อนก่อนจะทันไหมไม่น่าทันนะงั้นขอใช้เลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยติดช็อตด้วย โอเคเดี๋ยวเรา ulti ใส่ตัวเนจิเล่เลยนะครับ
辛い？これは辛い？私知ってるよ。これでも辛い。
เคาน์เตอร์1ที ถ้ามีฮอกเนี่ยจะดีมากเลยนะเพราะว่า มันจะช่วยแบบ buff หลบตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ1ที โอ้ กระตุกนิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อย
よしよし、ビシッと決まった。
เดี๋ยวขออีก1แมตช์นะครับ มันอาจจะไม่ได้ยากมากนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ค่อยได้ลง PVP เลยอาจจะเจอทีมที่เขายังไม่เก่งกันมากๆกันมากมากๆเหมือนคนที่เขาเล่นไปไกลกว่านี้นะครับ โอ้มีโทโดฟ้าด้วย โอเคเดี๋ยวลองกันนะครับ ออไม้ เหมือนเดิมนะครับผมเก็บ นี่ก่อนเลยแล้วกันมันแพ้ธาตุนะเอาโทโดเลยแล้วกัน เพราะมันแพ้ธาตุเรานะครับ เราลบพลังโจมตีเขาไปก่อน แหมดึงไม้เขาตีเรานะครับ ออกมา skill หมู่หมดเลย โอเค ulti ไป โอ้ติดแช่ด้วย เรียบร้อยเก็บ1นะครับ เราเก็บ all for one ก่อนนะ แตกหนึ่งนะครับเรียบร้อย
私知ってるよ。
อ้าวเนจิเรียเขาไม่มี passive หรอโอเคงั้นเก็บนี้ก่อนเลยนะ
大丈夫？任せて。大丈夫。これは辛い。
ขอดึงหน่อยแล้วกันนะออไหมนะ จะใช้ท่าไม้ตายใช่ไหม ชกมาเลย หลบได้นะครับท่านี้ โอเค
私知ってるよ。
เรียบร้อยนะครับ
私すごい頑張ったの。勝ててよかった。
โอเคก็เดี๋ยวผมขอสู้ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบสำหรับการรีวิวตัวของมิริโอะนะครับถ้าผิดพลาดประการใดอันนี้เนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคิดเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ กด Subscribe เป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปของผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครตัวไหนอีกเนี่ยเดี๋ยวกด sub กันไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลง ไว้อีกถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ